จังหวัดสุรินทร์นะคะท่านผู้ว่าพานุ่งผ้าไทยใส่บาตร ใส่บาตรกับ ใส่บาตรทุกเช้านะคะพี่ช้างจะต้องมาด้วยสัญญาใจที่ไม่ได้นัดหมายนะคะบางท่านก็บอกว่าเพิ่งหรือบางท่านก็ได้พบปะกับเพื่อนฝูงนะคะจากที่เราไม่ได้พบปะกันมาหลายเวลาใช่ไหมคะทั้งบางทีเห็นหน้ากันแค่แป๊บๆแต่ณวันนี้ได้มาใส่บาตรร่วมกันนะคะเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นนุ่งผ้าไทยใส่ผ้าไทยอันสวยสดงดงาม ที่มีความเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดสุรินทร์โดยที่จังหวัดไหนที่ไม่สามารถที่จะลอกเลียนแบบเราได้เลยนะคะเป็นผ้าไหมที่มีความเป็นเอกลักษณ์อย่างลงตัวทั่วโลกได้มาเห็นทั่วโลกได้ใช้นะคะ ก้าวไกลไปน่าจะหลายประเทศแล้วนะคะผ้าไทยของจังหวัดสุรินทร์มีชื่อเสียงที่โด่งดัง มีลวดลายที่สวยงามนะคะ จังหวัดสุรินทร์เองไม่ได้มีเฉพาะผ้าไหมใช่ไหมคะสถานที่ต่างๆจังหวัดสุรินทร์นะคะ ทุกคนมาเยือนแล้วจะต้องได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งมีความอบอุ่นใจมีความซึ้งใจนะคะต้องได้ชวนเพื่อนมาอีกครั้งหนึ่งนะคะหรือ ต้องได้กลับมาเช็ค
ทำบุญตักบาตรเสร็จก็จะร่วมกันถ่ายรูปกับน้องช้างกันนะคะแต่ละกลุ่มก็จะกลับจับกลุ่มกันถ่ายรูปกันนะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็เก็บภาพบรรยากาศให้ชม ค่ะก็จะเป็นบรรยากาศน้องช้างแล้วค่ะ นี่ บรรยากาศ ถ่ายรูปกันเก็บภาพหมู่ไว้เป็นที่ระลึกกันนะคะ หน่วยงานราชการต่างๆนะคะ หรือว่า อันนี้คณะ ปลัดนะคะ จังหวัดสุรินทร์ กับภริยานะคะท่านนะคะ อันนี้ก็คือภาพงานนะคะท่านรองปลัดแล้วก็ อันนี้ก็ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด กับคุณนายนะ คุณค่ะ
นี่พี่ออย ได้รูปเดียว
ก็มา
แสงสีสวยในวัด
คน พิการก็มาทำบุญใส่บาตรนะคะนี่นะคะคือบรรยากาศ นะคะหลังงานนะคะ เราถ่ายงานเยอะแล้วนะคะก็เก็บภาพบรรยากาศในงานให้กับทุกคนได้ชมกัน มากันเยอะมาก
ไปทำงานไหม
พี่ถ่ายรูปให้หนูหน่อยได้ไหมคะ
นี่ ให้น้องถ่ายให้ไหนลูกสาวถ่ายให้ลูกน้ำน้องนาถ่ายให้หน่อยลูก เอาฝั่งไหนคะฝั่งซ้ายฝั่งขวา
ก็ นี่เราเก็บบรรยากาศนะคะ ของท่านปลัดจังหวัดสุรินทร์
ขอถ่ายรูป
มาพี่นิดมาพี่นิดไปยืน ถ่ายให้เดี๋ยวถ่ายให้ พี่นิดอยู่ทางนี้
ให้น้องนาถือตากล้องก็ได้
เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึง เดี๋ยว
ครับหนึ่งสอง พร้อมนะครับหนึ่งสองสามครับ หนึ่งสองสามครับ
อันนี้ก็คือบรรยากาศหลังงานนะคะช้างก็ จะเตรียมกลับแล้วนะคะโน่น ขึ้นไปแล้ว เราเก็บบรรยากาศเก็บตกนะคะภาพบรรยากาศนะคะ ในงานนะคะวันนี้นะคะ ให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันในวันนี้ นะคะเป็นบรรยากาศ ดีๆนะคะ ก็ หลังจากนี้ก็จะมีงานผ้าไหมนะคะตลาดผ้าไหมก็จะอยู่ตรงข้ามเลยนะคะ
ย้อนไหม